ยังเดี๋ยวคอย
ไอ้นี่เปิด
เราเล่าจัง
ครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเตาเผาถ่านนะครับนั่นไงก็คือในเรื่องการจัดวางเรียงตัวตัวไม้ให้ให้ให้เป็นให้เต็มนี้
เป็นบองเป็นบองมึงบอกเลยได้ต่างต่างร้าน
ครับ มัน หรือว่าหรือว่าวัน อ่าก็คือเราพยายามให้ความสูงครับให้มันพอเหมาะกับตัวไอตัวทั้งนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาอ่าปิด ปิดปากเตานะครับนะโดย อ่ะโดยโดยการใช้อันนี้ครับก็เดี๋ยว อันนี้ครับไอตัวปากอันนี้ครับจะต้องอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับตัวที่ให้เชื้อเพลิงของด้านหน้านี้นะครับนะเปิดจะให้อากาศได้หมุนเวียนหรือว่า ให้ไล่เวียนได้ทางตัวเตานะครับนะแล้วก็เราก็ใช้ตัว ตัวล็อกเนี่ยครับในเรื่องอ่าครอบปิดไว้เพื่อที่จะไม่ให้อ่า อ่าครับแล้วก็หรือว่าบางที่เราอาจจะต้องใช้ในเรื่องของไม่ได้ครับ อ่าครับหรือว่าพอนั้นคือเราว่า บางทีมันอาจจะปิดยังไม่สนิทใช่ไหมครับเราอาจจะใช้ผ้าเปียกหรือว่าตัวดินเหนียวครับมามามาในเรื่องของการอ่ามา
ซีน
มาปิดไว้เพื่อไม่ให้ควันออกแล้วบน อ่าได้ครับซอกได้ครับซึ่งก็หลังจากนั้นเราก็มาก่อไฟจุดไฟทางด้านหน้าของตัวช่องเชื้อเพลิงอันนี้นะครับนั่นแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องใส่อ่าหมายฟืนเข้าไปให้ลึกนะครับนั่นเราแค่ก่อประมาณปางเตาหรือบริเวณกลางๆครับนะแล้วก็เปิดซึ่งก็เปิดให้อากาศครับได้ไล่เวียนให้ดำเอาความร้อนเข้าไปเพื่อไหลความชื้นในเนื้อไม้ตัวนี้ซึ่งในระยะแรกครับตัวนี้ครับก็จะมีในเรื่องของตัวควันบ้านะครับนะควันบ้าก้อนอ่าควันบ้าในที่นี้เราจะพยายามจะจับควันได้กันพอสักพักหนึ่งควันมันจะเริ่มไส้เราก็สามารถเก็บน้ำส้มควันไม้ได้เรื่องการเก็บน้ำส้มควันไม้ก็คือเราก็เติมน้ำนะครับในวงแหวนด้านข้างนะครับ เพื่อ ด้านลมน้องนี้ครับเพื่อที่จะไปเป็นตัวดักจับอ่าตัว ควันและให้เกิดควันตัวนี้ข้างในครับเกิดการควบแน่เมื่อมาเจอน้ำนะครับนะก็จะยดเป็นตัวน้ำส้มควันไม้ครับด้านหลังตรงนี้ครับสามโถด้วยกันจะมีที่เก็บน้ำส้มควันไม้นะครับนะซึ่งพอสักระยะนึงพอเราเก็บน้ำส้มควันไม้ได้แล้วเนี่ยเราจะเห็นสังเกตว่าตัวควันเริ่มน้อยลงหรือว่าไม่ควรมีควันแล้วเราก็หลังจากนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปิดปากเตาหรือปิดเตานะครับนะโดยการที่จะเอาตัวปองอลูมิเนียมหรือว่าตัวปองนมต่างๆครับมาครอบไว้ทางที่อันเลยนะครับฐานนี้ด้วยนะครับนะเพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้าไปไม่มีออกซิเจนนะครับนะรวมไปถึงปิดปากเตาด้านหน้านี้ด้วยนะครับนะเพื่อที่จะให้ตัวเตาทำได้ดับหลังจากคือการเผาไม้ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเราให้อากาศเข้าอยู่ตลอดอาจจะเกิดเผาเป็นขี้เถ้าแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราปิดไว้เนี่ยมันจะเผาให้กลายเป็นถ่าน
เราเรา เป็นเตาแม่เนาะ
ใช่ครับหรือปิด ให้กิจควันครับแล้วก็
เมื่อของเต้นน่ะนะ
เป็นบอมเท้าถึงตั้ง
เหมือนแบบนั้น
ที่แต่มันเออรู้ว่าคือได้ของเรามันเลยเพราะว่าคนอื่นก็ไม่รู้ว่าเขาบอกคือ
แบบนอน
นี่ก็เดินแบงคนนั้นคนนั้นคนนั้น
นี่ก็ก็คือพอสักพักนึงเราก็เราเราก็เก็บ
ตู้พอคนอื่นก็จะไม่รู้ไง
อ่าเราก็คืออ่าพอถึงเวลาตอนเย็นนะครับเราก็คือปิดบริเวณนี้ใช่ไหมครับสักพักนึงจนมาอีกวันรุ่งเช้าก็ได้ครับมันจะได้คลายความคลายความร้อนนะครับนะแล้วค่อยมาเปิดปากเตาเปิดเก็บถ่านถ่านอ่าตัวนี้ได้อย่างถ่านในหนังตัวถ่านไม้แล้วก็ตัวน้ำส้มควันไม้นะครับนะแล้วก็ยังได้ในส่วนของอย่างที่บอกว่าบางที่ในห้องตัวตัวตัวอ่าตัว ต้นทุเรียนมังคุดหรือว่าพวกนี้ต่างๆครับจะเป็นรูปแบบอื่นๆนะครับ พวกกระลามเนี่ยเราสามารถเผาได้เป็นรูปทรงเดิมได้เลยเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าของตัวถ่านได นะครับนะซึ่งตัวต่อไปเดี๋ยวนี้ไปเลย
ก็คือตอนที่ใส่น้ำอะค่ะเราใส่เลยตอนเตรียมหรือว่ารอพร้อมที่มันจะเป็นควันพร้อมเก็บควันน้ำส้มถึงค่อยใส่น้ำ
เรา อ่าอยากให้ใช่ค่อยใส่เมื่อถึงเวลาที่เราจะเก็บกันน้ำส้ม
ก็คืออ๋อ การสังเกตว่าควันที่บอกเมื่อกี้ควันใสมันเป็นยังไงคะ
มันจริงๆเอาตอนแรกมันจะแบบอันแรกมันจะขาวแบบมาก
มันจะเป็นขุ่นๆก่อนใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มันจะเริ่มบางลงแล้วก็ดูใสขึ้นครับอันเนี้ยเราก็สามารถ
ดูใสคือไม่มีควันหรือมีควันแต่เรา
มีควันแต่ว่ามันน้อยลงและบางกว่าเดิมครับไม่ได้หนาแน่นเหมือนเหมือนเหมือนรอบแรกช่วงแรก
เหมือนเหมือนเราเหมือนเหมือนเก็บน้ำส้มนี่ต้องต้องให้ตั้งควันบาหมดแล้วหรือว่าเป็นหรือว่าก้อนก้อนก้อนควันบา
จริง ไม่ถึงกับว่าแต่คือแบบมันเบาบางลงครับ
เราแต่เด็กข้าวมาพอมันหลายความยืนถึงเห็นว่ามันเริ่มกินถึงควันบาซึ่งช่วงควันบาปลายปลายนะซึ่งเริ่มเก็บใช่ไหม
อ่า มั่นครับมั่น
ทีนี้ตอนเติมน้ำอะค่ะมันต้องเติมต่อหนึ่งเตาเนี่ยมันเติมทีเดียวหรือว่ามันต้องเติมอีก
อ่าแล้วแต่เลยครับหมายถึงว่าเราสามารถมาดูหรือว่านั่นได้ตลอดครับว่ามันจะอันเนี้ยมันจะหมดไปหรือว่ามันด้วยความร้อนนะครับมันจะหมดไปไหมหรือว่ามันยังมีเพียงพอที่จะให้มันเกิดการควบแน่นเพื่อจะหยดเป็นน้ำ
แล้วที่ทำมาค่ะหนึ่งเตาเนี่ยเราต้องเติมเติมอีกไหม
บางบางกลุ่มเขาเติมเพิ่มบางกลุ่มเขาไม่ต้องเติมมันมันอาจจะอยู่ที่บริเวณ
ขึ้นอยู่กับฟืน
ใช่
ขึ้นอยู่กับไม้ไหมคะ
ผมไม่ น่าจะเป็นเรื่องของความชื้นของไม้ด้วยหรือว่าระยะเวลาหรืออาจจะเป็นในเรื่องของสถานที่เขานำไปวางไว้ด้วยครับ เขามีการเติมเพิ่มแต่ว่าจริงๆอาจจะเติมแค่หนึ่งครั้งหรือไม่เติมเลยก็ได้ครับแต่แต่ส่วนใหญ่ที่ถ้าเกิดว่ามีที่ต้องเติมก็คือในเรื่องของการเติมเพิ่มไปสักหนึ่งครั้งเติมไปจากส่วนเดิมที่เหลืออยู่อะ
เราต้องพยายามเติมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับด้านนอกเป็นเป็นบริเวณรอบนอกเพราะว่าด้านนี้อาจจะมีควันเข้ามาครับส่วนนี้เป็นตัวเพื่อให้เกิดการควบแน่น
เติมรอบ มันน้ำประมาณกี่ลิตรได้กี่ลิตรไหม
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ประมาณกี่
ไม่
ปริมาตรเท่าไหร่
ปริมาณไม่ไม่ไม่แน่
เชียมเชียมนี้
ประมาณสี่ห้าหรอไม่ถึงนี่ครับเพราะว่าความเนี่ยมันก็มีใช่ครับแล้วก็มันบางด้วยไม่ได้เยอะมาก
มันแค่นี้เองใช่ป่ะ
เชียม
เอาแต่แค่นี้
ใช่ตรงนี้
คือรู้ตบความเย็นกันมัน
แล้วก็
มันเดือด
เทคนิคการเรียงไม้อะค่ะ
อ๋อใช่เทคนิคการเรียงไม้ใช่ อันนี้เป็นคำถามที่ดีเลยนะครับหมายถึงว่าจริงๆแล้วอ่าการเรียงไม้ครับเราต้องเรียงให้ตัวไม้ด้านไม้อันเล็กครับอยู่ด้านล่างแล้วก็ไม้ที่เป็นท่อนใหญ่หรือว่าตัวหัวไม้ครับอยู่ด้านบนเพราะว่าอุณหภูมิความร้อนนะครับจะอยู่ทางด้านบนจะสูงอุณหภูมิอ่าอุณหภูมิที่สูงจะอยู่ด้านบนก็ทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ทั่วถึงครับใช่ครับถ้าเกิดว่าเราไว้ด้านอ่าไอตัวไอหัวไม้ไว้ด้านล่างครับมันก็จะอาจจะเกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ไม่เกิดเป็นถ่านที่ไม่สมบูรณ์ไม่ไม่สุกอะครับ
อันตัวได้แล้วไอ้
ครับอันนี้ก็คือง่ายๆเลยคือเราก็คือเราก็มีอยู่แล้วนะแต่คือเพียงแต่ว่าเขาปรับปรุงในเรื่องของตัวอ่าโครงสร้างก็คือหนึ่งก็คือเราไม่มีช่องเติมเชื้อเพลิงไม่มีช่องเติมไม้ไม่มีที่ใส่ฟืนนะครับนะเพื่อที่จะลดการสูญเสียความร้อนสอง อ่าทางต้องตัวก้อนสามเต้าที่มีความสูงเพียงเล็กน้อยไม่เหมือนกับของอังโลธรรมดานะครับนะเพราะว่าตัวเนี้ยเพื่อที่จะให้มันอ่าลดการสูญเสียความร้อนคือหมายความว่าถ้าเราหม้อมาว่างมันก็จะแนบชิดติดกันกับตัวปากเตาแบบนี้นะครับนะเพื่อจะไม่ให้ไฟเล็ดลอดออกไปแล้วก็รวมไปถึงโครงสร้างที่เป็นรูปตัววีตัวนี้ครับสามารถวางภาชนะหม้อหุงต้มได้ทุกหลากหลายขนาดไม่ว่าจะเป็นหม้อเบอร์เล็กหรือเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กก็วางด้านในโดยไม่ร่วงไปถ้าเกิดเบอร์ใหญ่ก็วางในบนปากเตาได้แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเตาเดิมอะบางที่หม้อลูกเล็กเราวางไม่ได้มันพลัดลงไปอยู่ในช่องลุ่มท่านนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของตัวรูรังผึ้งครับ
โอตั้นโอตั้นเนี่ยเต็เดี๋ยวแต่นู่น
<laughs> ครับแล้วก็ในส่วนของตัวรูรังผึ้งนะครับมันจะมีลักษณะไล่รูและรูเรียวขนาดเนี้ยครับก็จะเป็นอ่าถ้าเราเห็นห้องเราที่บ้านบางทีอาจจะมีไม่กี่รูนะครับนะแล้วก็เป็นรูใหญ่ๆ
ไม่จูไม่จู
ครับแต่อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอ่าไล่ไล่รูรูเรียวนะครับนะเพื่อที่จะให้อากาศได้ถ่ายอ่าไล่เวียนถ่ายเทได้นะครับเพื่อที่จะให้เพิ่มอุณหภูมิความร้อนแล้วก็ยืดระยะเวลาของการให้ความถ้าได้ให้ความร้อนทั่วถึงนะครับนะซึ่งการร้อนระอุอยู่ภายในเนี่ยครับก็จะทำให้เกิดการกินถ่านหรือว่าเปลืองถ่านน้อยกว่าแบบเดิมนะครับนะเมื่อเทียบแล้วก็คือประมาณ
มันเดือดจริงนะ
อ่าห้าร้อยบาทหรือถึงหกร้อยบาทต่อหนึ่งปีเมื่อใช้เตาตัวนี้กับกับเตาซุปเปอร์อังโลเตาเตาซุปเปอร์อังโลกับตัวเตาอังโลธรรมดาควบคู่กันไปก็มีการประหยัดถ่านถึงหกห้าร้อยถึงหกร้อยบาทต่อหนึ่งปี เมื่อการใช้งานโดยที่ขาวๆกันนะครับนะ
เติมเติมเติมร่างต่างนู้น นี่มีรูซอยสิ
อันนี้ อ่าเติม
กับผม
อันนี้ต้องเติมท่านต้องยก
การยี่สิบเก้าราย
แต่ว่าจริงหมายถึงว่าเวลาเราวางภาชนะใช่ไหมเราต้องยก
เติมครับเติม
อ่าภาชนะ
เติมถ่านข้างบน
ครับ
ใช่ครับแต่แต่
ยกยกหม้อลงแล้วก็ใส่
ใช่ครับ
เอาเอาเอาใส่ในหม้อก็ได้
ไม่อันนี้เป็นขี้เถ้า
ได้เลยโม่
นึกว่าเย็น ถ้ามายกลงก็ใส่ในหม้อ
แต่ว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่าด้วยปริมาณของตัวช่องช่องเติมเชื้อเพลิงครับหรือว่าหรือว่าการใส่ถ่านในแต่ละครั้งนะครับก็เพียงพอเพราะว่าถ่านประมาณสองถึงสามร้อยกรัมสามารถใช้งานได้ประมาณสามสิบถึงสี่สิบห้านาทีเลยโดยประมาณ
หม้อปรุงพอดีอะนะ
ใช่มันก็เซ็ตพอดี แต่ว่าถ้าเราแบบเอาไปตุนนั้นเนี่ยบางทีอาจจะต้องต้องต้องหยอดเติมอยู่เรื่อยๆอันนี้ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งบางทีหม้อเราหนักๆเราเลยไม่สะดวกที่จะยกไปเติม
หมอยังไม่ต้องกลัว
นี่ก็คือเป็นตัวเตาย่างไร้ควันขนาดหนึ่งร้อยลิตรนะครับนะหลักการของมันง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ
เนี่ยเหลือง
การ เปลี่ยนจากช่องเชื้อเพลิงปกติเราจะวางเชื้อเพลิงด้านหลังช่างตัวนี้ครับใช่ไหมครับวางด้านหลังแล้วนำตะแกรงวางบนพอนำตะแกรงวางบนนะครับมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ว่าความ เชื้อไอตัววัตถุดิบที่มีความชื้นอยู่ครับโดนความร้อนมันก็จะโดนอ่ามาโดนความร้อนมันก็จะกลายเป็นน้ำหรือน้ำมันลงมาเลยใช่ไหมครับอันเนี้ยมันก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้จะเกิดควันพอน้ำมันลงไปก้อนลงไปบนก้อนถ่านก็จะเกิดควันเราก็เลยเปลี่ยนโดยการที่ว่านำมาเพิ่มมาว่างวัด
ไว้กลาง
ก้อนเชื้อเพลิงไว้ทางด้านข้างนะครับนะทางด้านข้างเพื่อที่จะอ่าหลีกเลี่ยงการเกิดควันแล้วก็ทำตัวผนังเตาครับอันเนี้ยอีกที่นึงในการ ในการครอบนะครับนะหรือเพื่อที่จะให้มันได้ทั้งย่างและอบในเวลาเดียวกันนะครับนะแล้วก็ก็จะมีในเรื่องของตัวสามารถเปิดอ่าช่องเติมเชื้อเพลิงได้ทางด้านข้างทางทางทางซ่องนี่เพื่อที่จะดูอ่าว่าท่านมัดหรือยังนะครับเติมได้เรื่อยๆนะครับนะแล้วก็ อีกอย่างหนึงก็คือเราสามารถอาบอันนี้ครับเป็นแบบเป็นที่เปิดแยกได้เลยก็คือเราจะเปิดดูว่าวัตถุดิบที่เรานำไปย่างนะครับอันเนี้ยอ่าสุกหรือย่างหรือเราจะพลิกได้ยังไงได้สะดวกนะครับนะแล้วก็ถ้ามองว่าอ่าเป็นเตาย่างไรควันแล้วเตาตัวเนี้ยมันจะมีเอ่อมันมีอันนี้เผื่อได้จริงๆแล้วมันมีเผื่อที่จะให้อากาศนะครับได้หมุนเวียนเพื่อให้นำความร้อนนะครับนำความร้อนภายในเตาครับได้ตัวถึงทางด้านหลังหรือด้านบนนะครับนั้นทำให้วัตถุดิบของเราที่นำไปย่างครับก็จะสุกไปในเวลาที่ไหลเลียพร้อมๆกันทางด้านบนและด้านหลังของตัวเนื้อวัตถุดิบนะครับนะแล้วก็ยังมีในเรื่องของการ
เยี่ยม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 
เปิด
อ่าวายกวาดตัวท่านด้วยขี้เท้าได้นะครับนะสำหรับทางด้านข้างทั้งสองข้างก็จะมีอันนี้
ยังไม่ร่างยังเลยคนขึ้นแต่รถเลย
ระหว่างที่เราย่างค่ะ เราต้องเปิด ไอ้ข้างล่างเพื่อให้อากาศมันเข้าหรือไม่จำเป็น
อาจอาจไม่จำเป็นครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้อากาศมัน อันเนี้ยเราพยายามที่จะปิดไว้เพื่อที่จะให้มันเกิดความร้อนระอุภายใน แต่ว่าอ่าใช่ใช่ครับแต่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของในกรณีที่เราอยากเราอยากให้มันอุณหภูมิความร้อนน้อยลงครับเราอาจจะเปิดทั้งด้านบนหรือว่ารวมไปถึงด้านข้างอันนี้ได้ด้วย หรืออาจจะเปิดในส่วนนี้ค้างไว้เลยก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็ทำให้บางครั้งบางครั้งเราอาจจะอ่าตัววัตถุดิบของเราอาจจะช้าไปกว่าเดิมนะครับ
ไม่ต้องใช้มือเปล่าในการเปิด
ตัวผ้าไหม
ไม่ใช้มือเปล่า อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
มามาให้คนนี้ใช้
อันนี้อันนี้เลย
ผ่านอันนั้นมาเป็นฐานเอามาให้คนนี้ใช้
อ๋อนี่ไปก่อน
ซึ่งซึ่งอันนี้เราก็มีอันนี้
เมื่อกี้ Primary secondary
ตรงนั้นนะครับแล้วก็คือในกรณีว่า ถ้าเกิดเป็นตัวเตาเผาถ่านอันนี้นะครับนะ แล้วก็ตัวเตาย่างไร้ควันนะครับ จะต้องใช้ในห้องสร้างครัวเรือนต่อหนึ่งเตาสำหรับการเบิกนำไปใช้งานกัน ครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเตาซุปเปอร์โล่ครับก็จะหนึ่งครัวเรือนต่อหนึ่งใบบัตรประชาชนได้เลยนำเนาบัตรประชาชนได้เลยครับแต่ว่าถ้าเกิดอันเนี้ยเราไปห้ามาสร้างครัวเรือนต่อ
บัตรประชาชนสามใบ
ใช่ครับอันนี้อันนี้ถ้าเกิดเป็นเตาเนี่ย
เอาคนได้
เอาบอลมุ่นเวียนกันใช้
เวียนช่างคนนั้นเลยเบิกกันที่
ก็คือเมื่อวานอันเนี้ยวันเนี้ยเพราะมันนำมาบอกว่าทางอบตใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนเนี้ยเป็นของอบตแล้วที่เรา
บริหารจัดการอะไร
มั่นจัดการอะไรเอง
อาจารย์พันธ์เข้าใจ
ครับ
นึกว่า